ถ้าอยากเป็นมะเร็งผิวหนังให้ทำตามนี้ครับ ข้อแรกคืออย่าทาครีมกันแดด ผมแนะนำว่าช่วง 11 โมงถึงบ่าย 3 เนี่ยห้ามทาเลย เพราะรังสี UV ช่วงนั้นจะสูงที่สุดถึงเลเวล 12 โอ้โหผิวคุณไหม้แน่ มันสามารถส่องทะลุผิวคุณลงไปถึง DNA เซลล์ผิวได้เลย โอ้โหแทงสั้นลึกเลย ข้อ 2 อยู่บ้านก็ห้ามทาครีมกันแดดครับ ปล่อยให้แสงจากมือถือและหน้าต่างทำลายผิวคุณไปเลย เพราะรังสี UVA เนี่ยสามารถทะลุผ่านกระจกได้ ถ้าบ้านคุณไม่ได้รวยขนาดมีกระจกกัน UV บานละ 700 กว่าเนี่ย <laughs> ยังไงคุณไม่พ้นมะเร็งผิวหนังหรอกครับ และข้อ 3 อย่าทาครีมกันแดดหลายครั้งต่อวัน ให้ทาครั้งเดียวพอ เพราะครีมกันแดดเนี่ยอยู่ได้มากสุดก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงเอง และพอกันแดดมันหมดฤทธิ์คุณก็ปล่อยให้ผิวคุณถูกทำลายไป แค่คุณทำสามวิธีนี้ไปเรื่อยๆ อีกเดี๋ยวคุณก็เป็นมะเร็งผิวหนังแล้วครับ ส่วนใครเข้าใจที่ผมพูดเนี่ยแปลว่าคุณเก่งเอาเรื่องเลยเนี่ย <laughs> พิมพ์สรุปมาใต้คอมเมนต์ว่าผมพูดอะไรบ้าง ใครสรุปถูกเดี๋ยวไปกดไลค์ให้เลย <laughs> ส่วนวิธีทากันแดดที่ถูกต้องเนี่ย คุณไปหาเอาเองแล้วกัน แต่ถ้ามีคนมาขอร้องอ้อนวอนผมในคอมเมนต์เนี่ย ผมอาจจะเปลี่ยนใจ